อันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้แบบ ถักแบบมีตะกรุดด้วยนะครับเนี่ยดู มีอักขระอักขระด้วยนะก็ฟ้าลงให้ด้วย แต่ว่าถ้าใส่แขนผู้หญิงอ่ะเออมันจะสวยอยู่นะครับเพราะว่าแขนผู้หญิงเขามัน เพราะว่าผิวเขาเนียนดีผู้หญิงอ่ะ ถ้าใส่แขนผู้หญิงมันก็จะ มันก็จะสวยนะครับ เพราะว่าผิวเขาผิวผู้หญิงเขาเนียน นี่นะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันนี่ อันนี้ตะกรุด ตะกรุดพระแก้วฟ้า สายสายสายข้อมือตะกรุดพระแก้วฟ้านะครับ จะถักประมาณ จะถักจักสักหนึ่งร้อยเส้นนะครับ แก้วฟ้าถักไปมีปีกายนี้ ถักให้เพื่อนไปแล้วสิบห้าคนปนนะคนละเส้นคนละคนละเส้นเนี่ย ให้เขาใส่ แขน ก็จะมีอยู่สองแบบนี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้แบบ แบบไม่แบบอันนี้แบบไม่มีแบบไม่มีตะกรุดนะแต่ว่าเป็นสายข้อมือร้อยแปดนะ นี่ นะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะเดี๋ยวพระแก้วฟ้า เดี๋ยวพระแก้วฟ้าจะถักให้นะครับ ให้ฟรีให้ฟรีไม่ได้คิดตังอะไรหรอกให้ฟรีแจกให้ฟรี เผื่อใครอยากได้ บางคนก็อยากได้แบบมีตะกรุดบางคนก็อยากได้แบบไม่มีตะกรุด ถามว่ามีพุทธถามว่าเหมือนกันไหมพุทธคุณก็เหมือนกันนะครับ นี่ แก้วฟ้าถักเสร็จแล้ว สักถักสักอันนี้ห้าสิบเส้นเนี่ยตะกรุดแบบมีตะกรุดห้าสิบแล้วก็แบบ แบบมี แบบไม่มีตะกรุดอีกห้าสิบอย่างละห้าสิบ แจกแจกนะครับไม่งั้นก็ ถ้ามันไม่พอก็เอาสักร้อย เอาแบบตะกรุดร้อยร้อยเส้น อันนี้ก็ห้าสิบหรือร้อยเส้นก็ได้นะครับ นี่แก้วฟ้าจะถักไปวันละ ได้วันละสิบยี่สิบอันก็ได้นะครับถักแป๊บเดียวเองนะครับ นี่ ใส่ได้ครับ กันกันพูดกันพูดผีปีศาจได้นะครับ แคล้วกันพูดผีปีศาจแคล้วคลาดปลอดภัย หยุดลูกปืนได้ ถ้าเชื่อก็ถ้าเชื่อถ้าอยากได้ก็ ทักมาเดี๋ยวพระแก้วฟ้าถักให้ อันนี้คลิปนี้ <laughs> ต่อจากเมื่อวานนี้แหละครับ เมื่อวานนี้ก็ถักวันนี้ก็ถักเหมือนกันครับ นี่ นี่ นี่ง่ายๆ ใส่ง่ายๆ นี่ แต่ถ้าเป็นผิวแขนผู้หญิงมันจะสวย แต่นี่เป็นแขนผู้ชายเนาะ แก้วฟ้าเป็นผู้ชายเนาะ มันก็เลยจะ <laughs> มีอยู่สองแบบ ใครอยากได้ก็ทักมาเดี๋ยวแก้วฟ้าถักให้นะครับ ผม วันนี้ก็ นี่ เดี๋ยวพระแก้วฟ้าถักให้นะครับ สองอัน สอง สองแบบ แบบมีตะกรุดกับแบบไม่มีตะกรุด แบบมีตะกรุด ก็เป็นตะกรุด ตะกรุดพระแก้วฟ้า นี่ อันนี้แบบไม่มีตะกรุดนะครับ นี่ลายนี้ก็อันนี้แบบไม่มีตะกรุด มันเป็นด้ายเกล็ดสีนะครับ เป็นด้ายมงคลนะครับ สวยมาก ถัก อันนี้แบบไม่มีตะกรุดนะครับ บางคนก็ชอบแบบไม่มีตะกรุด บางคนก็ชอบแบบมีตะกรุด อืม ถักสวยๆลายสวยๆนะครับ นี่ อันนี้สำหรับเด็กน้อย อันนี้สำหรับเด็กๆนะครับ อันนี้เป็นอัน อันเล็ก อันนี้ เป็นอันเล็ก สำหรับเด็ก นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเดี๋ยวพระแก้วฟ้าถักให้นะครับ ถ้าเชื่อนะ ถ้าเชื่อในพุทธคุณ ก็ ทักมาเดี๋ยวพระแก้วฟ้าถักให้ครับผม ให้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องแยกแย่งกันนะครับ ถักไปมันละ สิบเส้นยี่สิบเส้นแล้วได้ทุกคนแน่นอนครับ <laughs> สักถักไปเรื่อยๆนะครับ อืม อันนี้ก็อยู่ในกุฏพระแก้วฟ้านี่แหละ อืม วันนี้แค่นี้นะครับผม วันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวพระแก้วฟ้าจะมา อัดคลิปให้ใหม่นะครับผม ให้ดูใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับผม ขอบคุณครับทุกคน <laughs> ที่น่ารัก